ช่วงนี้นะคะเทรนด์ของ Clean Beauty กำลังมาแรงเลย วันนี้ชิก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์น้ำหอม Clean Beauty อย่างแบรนด์ Non-Fiction ค่ะ กับ Citrus Collection นะคะ ที่รวมกลิ่นแนวสดชื่น Fresh เข้ากับซัมเมอร์นี้มาก ๆ และที่พิเศษเลยนะคะ คือสกัดจากส่วนผสมจากธรรมชาติ ปราศจากส่วนผสมอันตรายทั้ง สิบเจ็ด ชนิดเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Clean Beauty นะคะ เขาก็จะสะอาดและดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ ด้วยส่วนผสมธรรมชาตินะคะทำให้มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์เบาสบายเข้าถึงง่ายใช้ได้ทุกวันค่ะ มาดูกันที่กลิ่นแรกเลยนะคะ คือกลิ่น Open Arms ค่ะ เป็นกลิ่นหอมหวานนุ่มลึกนะคะ เจือด้วยความสว่างสดชื่นเล็กน้อยจากส้มขมค่ะ เขาจะมีกลิ่นที่อบอุ่นนุ่มนวลแบบ comfort กลิ่นสะอาดนิดๆแบบ Freshy Shower ค่ะ และต่อไปนะคะก็คือกลิ่น Neroli Dream ค่ะ ซึ่งจะเป็นกลิ่นของความทรงจำของฤดูกาลแห่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ด้วยกลิ่นหอมสดชื่น แต่ยังคงความอบอุ่นและหอมหวานของ Neroli และดอกส้มค่ะ เหมาะกับสาย Morning Person นะคะ ที่มีพลังบวกร่าเริงสดชื่นค่ะ และกลิ่นสุดท้ายเลยนะคะ คือกลิ่น Simple Garden ค่ะ กลิ่นเย็นสดชื่นเจือขมเล็กน้อยของมะนาวเขียว ผสมผสานกับกลิ่นมะกรูดทำให้รู้สึกสดชื่นเข้าถึงง่าย เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กที่ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ กลิ่น Simple Garden นะคะ จะเหมาะกับคนที่รักธรรมชาติ มินิมอล ชิลๆ ลุคสบายแต่ดูมีเสน่ห์ค่ะ และตอนนี้พิเศษมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อน้ำหอม Non-Fiction ครบ ห้าพัน บาท จะได้รับ Exclusive Eco Bag ไปด้วยค่ะ เป็นถุงผ้าสีเขียวน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครกำลังหาน้ำหอม Everyday Use อยู่เนี่ย ชีแนะนำเลยนะ Non-Fiction Citrus Collection ช่วงนี้คือชีหยิบใช้แทบทุกวันเลยค่ะ